โอ้โห สวัสดีสาวๆ
Challenge.
ได้เวลาเริ่ม challenge ครั้งใหม่ ไปดูกันเลยสนุกแน่นอน ยูฮูสาวๆ นี่คือเซอร์ไพรส์สำหรับพวกเธอ กีตาร์ไฟฟ้าและไมโครโฟน ถ้าอยากได้รางวัลต้องวาดแพนเค้กที่ดีที่สุดเป็นรูปเครื่องดนตรี มาเริ่มกันเลย แพนเค้กของฉันจะเป็นรูปไมโครโฟน ฉันอยากได้มันมากๆ เพราะฉันชอบร้องเพลงแล้วมันก็เจ๋งมากด้วย ส่วนแพนเค้กของฉันเป็นรูปกีตาร์ เธอเห็นไหมว่ามันเจ๋งแค่ไหน ถึงจะไม่ใช่เชลโลนะ แต่เป็นเครื่องสายที่เจ๋งเหมือนกันแหละ ฉันต้องได้มันมาไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม ลงสีเล็กน้อย ส่วนฉันวาดตัวโน้ตให้ไมโครโฟนด้วย เหลือแค่ระบายสี และฉันชอบมากที่สุดก็คือการระบายสีนี่แหละ ฉันชอบที่ได้เพิ่มสีสันสดใสให้กับรูปของตัวเอง เหนื่อยนิดหน่อยแล้ว เวนส์เดย์ล่ะ ฉันเหรอ ไปได้สวยพร้อมกับด้าน เรียบร้อย เธอชอบไหมล่ะอีนิด ใช่กีตาร์น่ารักมากเลย ดูของฉันสิ สาวๆหมดเวลาแล้วล่ะแสดงผลงานของพวกเธอ มาโชว์กัน โอ้โห พวกเธอทำรูปเครื่องดนตรีที่แตกต่างกันเหรอ เจ๋งมาก และรูปของพวกเธอก็สวยมากๆเลย รู้อะไรไหมครูให้ไมโครโฟนกับอีนิดและกีตาร์ให้เวนส์เดย์เอาไปเลยสาวๆ ว้าว ฉันมีไมโครโฟนแล้วอะมาร้องเพลงกันยูฮูเจ๋งมาก ส่วนฉันได้เล่นกีตาร์ นี่เวนส์เดย์มาตั้งวงกันไหม ทุกคนต้องชอบเราแน่ เปิดไมโครโฟน ฉันเท่มาก กีตาร์พร้อมแล้ว นักร้องก็พร้อม มาแสดงกันยูฮูสนุกจังเลยที่เล่นกับเธอนะเวนส์เดย์เราจัดคอนเสิร์ตได้เจ๋งที่สุด นักเรียน ตั้งใจดูทางนี้ พวกเธอต้องวาดครั้งนี้ก็คือ Pop It เข้าใจไหมเริ่มได้ ฉันอยากได้ Pop It ฉันรู้แล้วจะวาดยังไงดี ฉันต้องการแป้งสีสีกับขนมสกิทเทิลส์ขั้นแรกก็วาดโครงรากของภาพเป็นสีม่วงนะ และเป็นรูปหัวใจ และก็มีเส้น ทีนี้ก็เอาแป้งขวดมาที่เป็นสี และก็เติมในช่องให้เหมือน Pop It มันง่ายมากแค่ทำตามฉัน และจากนั้น ก็ได้เวลาของไอเดียของฉันแล้ว ฉันต้องการสกิทเทิลส์เยอะๆ และฉันมีทุกสีด้วย เห็นไหมล่ะมันเจ๋งมาก นี่เวนส์เดย์ทำอะไรอยู่นะ ฉันกำลังยุ่งนะ ฉันต้องหาเวทมนต์ที่สามารถสร้าง Pop It ที่น่าทึ่งให้ฉันได้ เจอแล้วล่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จ
Alex Poetry.
ฉันไม่อยากแตะต้องแป้งที่มีสีสันสดใส เพราะงั้นฉันจึงใช้เวทมนต์ช่วย มันควบคุมทุกอย่างได้ และจะเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบ เหลือแค่ต้องเพิ่มสีเท่านั้น ใกล้จะเสร็จแล้ว เท่านี้ก็เรียบร้อย โอ้มัวแต่เล่นแน่ ลืมเวลาเลยสาวๆแจ้งผลงานได้ โอ้โอ้แพนเค้กของเธอดีมากจนกระทั่งเธอกลับด้านครูคาดหวังมากกว่านี้นะน่าเสียดายมันยังดีไม่พอนะอีนิด นี่มันใช้ไม่ได้เลยจริงๆแล้วเวนส์เดย์ล่ะ มาดูกันค่ะ โอ้ว้าวสวยงามมาก pop it ของเธอสวยที่สุดแน่นอนและเธอได้รับรางวัลไป ว้าวเจ๋งมาก ต้องการอะไรติง เฮ้ยก็ได้ฉันให้เธอเล่นด้วย ขอฉันเล่นด้วยได้ไหมอะ ไม่หรอขี้งกชะมัดเลย เวนส์เดย์กิฟต์เหมาะกับเธอดีนะ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญรางวัลชั้นใหม่ของพวกเธอก็คือแมงมุมเอ้ยแมงมุมมันน่ากลัวแล้วก็ตัวใหญ่มากๆน่ากลัว ฉันชอบ สาวๆเวลาเดินแล้วเริ่มเลย ฉันต้องชนะและได้เจ้าตัวน้อยขนดกมา แป้งสีดำที่ฉันต้องการนี่แหละ สุดยอดวาดโครงร่างเสร็จแล้วก็ระบายสี สวยงามฉันต้องชนะแน่นอนฉันเคยเลี้ยงแมงมุมมาก่อนและฉันอยากเลี้ยงอีกตัวหนึ่ง และฉันมีสีดำพิเศษที่ฉันต้องการในหีบนี้ นี่แหละ สีดำที่เข้มข้นแมงมุมของฉันต้องเป็นสีดำเท่านั้นไม่ใช่สีอื่น โอ้ใช่แล้วฉันต้องวาดแพนเค้กด้วยยังไงดีนะ จริงด้วยฉันอยากวาดแมงมุมแบบน่ารักมากกว่า ดูสิฉันวาดแมงมุมได้น่ารักสวยงามและไม่เป็นอันตรายด้วยนะถ้าเป็นอย่างนี้ฉันสามารถเอาไปเลี้ยงเองได้เลย มันบ้องแบวแค่ไหนดูสิ ใกล้จะเสร็จแล้วแค่ระบายสีให้ครบ เวนสเดย์ชอบไหม ดีนะที่แมงมุมของเราไม่เหมือนกันไม่นะฉันทำพังหมดแล้วใส่สีมากเกินไปฝันร้ายชัดๆเลยหมดเวลาแล้วด้วยอะ เวลาหมดแล้วจ้าแสดงผลงาน โอ้ไม่นะเวนสเดย์มันสยองมากอินิดแล้วเธอล่ะ ต้องกลับด้านกันค่ะ ว้าวแพนเค้กชนิดดูสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อมันชนะแน่นอนเอาแมงมุมไปเลย อือ ทำยังไงดีอะมันน่ากลัวมากตัวก็ใหญ่ด้วยฉันจะเรียกมันว่าริชาร์ดก็ได้ เยี่ยมเลยทีนี้แมงมุมก็เป็นของฉันแล้ว ฉันจะเรียกแกว่าคาวนะชื่อนี้เหมาะกับแกมากกว่าน่ารัก เอออะไรอยู่ในตู้เซฟเนี่ยสาวๆคุณไม่รู้มันคืออะไรผู้ชนะเท่านั้นที่จะได้รู้ ได้เวลาวาดกันแล้วไปกันเลย ฉันต้องการขวดสีเหลืองแน่นอนเยี่ยมสมบูรณ์แบบทีนี้มาวาดโครงร่างของตู้เซฟกัน มันง่ายมากโชคดีจังที่เป็นแค่สี่เหลี่ยมนะและก็มีเครื่องหมายคำถามอยู่ตรงกลาง ทำไมต้องมีแป้งสีสีด้วยลืมไปแล้วเหรอฉันไม่สามารถมองสิ่งที่มีสีสันเกินสามวินาทีได้ฉันเลยไม่ค่อยหันไปทางอีนิดไง ฉันมีแป้งของตัวเองสีดำที่ยอดเยี่ยมและก็มีสีเทาด้วย มันก็สวยงามเหมือนกันแหละ ระบายสี ให้ทั่ว และจากนั้นแป้งธรรมดาตรงกลางเล็กน้อย สุดยอด ฉันใกล้จะเสร็จแล้ว จะวาดคุณแจด้วยล่ะ หวังว่าจะมีไม้กายสิทธิ์ข้างในนะ หยุดหยุดหมดเวลาแล้วจ้ะ เวนสเดย์เป็นยังไงบ้างแสดงผลงาน
I've got it.
นี่ค่ะ อะไรเนี่ยมันมีสีเทาและสีดำนะ ตู้เซฟของคุณไม่ได้มืดมนแบบนั้น ต้องวาดให้เหมือนด้วยสีไม่ใช่แค่สวยงามเท่านั้น ของหนูค่ะของหนู โอ้โห เหมือนตู้เซฟของคุณเลย แต่อยู่ในรูปแพนเค้ก อีนิดมันเป็นของเธอ มาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน ว้าว มันคือน้ำยาอะไรสักอย่างอ่ะ น่าสนใจจัง ฉันไม่เคยลองน้ำยาวิเศษมาก่อนเวนสเดย์คิดว่ามันอร่อยไหมอะ ว่าไง ก็ลองสิ ก็ได้เป็นไงเป็นการจะลอง เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันคืออะไร โอ้โห มีฉันในโคลนอะสุดยอด ยานี้สร้างร่างโคลนของฉันได้ ฉันต้องการโคลนอีกเยอะๆ และฉันจะได้มีเพื่อนเจ๋งๆเหมือนกับฉัน ฉันรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในความฝันที่ดีที่สุดเลย มีฉันตั้งหลายคนนะเจ๋งมากๆ โลงศพและพลั่วของฉันอยู่ที่ไหน ฉันอยากฝังตัวเองนะ โอ้ไม่นะ อีนิดหล่นลงมาจากเพดานแล้ว เลวร้ายที่สุด ฉันอยู่ในฝันร้าย ฉันหายใจไม่ออก
Oh, man!
นี่คือตุ๊กตาหมี น่ารักมาก มาวาดกันเถอะ เวลาของพวกเธอเริ่มเดิน เวนสเดย์เวนสเดย์เห็นนั่นไหมหมีนั่นเจ๋งมากเลย ฉันอยากได้ ฉันต้องชนะ มาเริ่มวาดกันเลย แบบนี้แล้วก็แบบนี้ เพิ่มรายละเอียดเล็กน้อย และทุกอย่างจะออกมาสุดยอด เพิ่มสีชมพูให้เต็ม ใกล้จะเสร็จแล้ว อีกแค่นิดเดียว
Nice.
ออกมาสวยมากเลย ฉันชอบ อีนิดข้องไคอะไรกันนะ ส่วนฉันมีไอเดียแล้ว ฉันรู้ว่าฉันจะทำอะไร ฉันจะทำตุ๊กตาหมีแต่ในสไตล์ของตัวเอง มันเท่กว่าไม่เหมือนใครและน่ารักมากกว่าด้วย เพิ่มสีดำให้เต็ม จากนั้นก็กลับด้าน ดูสิหมีโครงกระดูกที่น่ารัก มันน่ารักแค่ไหน มาแกล้งอินิดกันนะ อินิด อะไรเวนสเดย์อ๋อน่ากลัว เธอทำให้ฉันตกใจ เธอเป็นลมไปเลย เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วินาที หยุดหมดเวลาแล้ว นี่คือผลงานที่ดีที่สุดของหนู ไม่ล่ะ มันมืดมนเกินไป แล้วอินิดล่ะ หนูอยู่นี่ รอสักครู่ค่ะ แค่ต้องกลับด้านมัน ครูชอบหรือเปล่า สุดยอด โอ้รับไม่ได้อะ อยู่นี่แล้ว น่ารักจังเลย เจ็บหรือเปล่านะ ฉันมีพลาสเตอร์ยาให้ด้วย ติดไว้เผื่อดีกว่า เธอชอบหมีที่น่ากลัวแบบนี้จริงๆเหรอเนี่ย สาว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 ๆพร้อมไหม ครูมีรางวัลชิ้นใหม่มันก็คือมินเนี่ยน มันหนักมากและทำมาจากเลโก้ เวลาเดินแล้วมาเริ่มกันเลย มินเนี่ยนตัวนี้ดูไม่เลวนะ ก่อนอื่นฉันต้องการแป้งสีดำ ติง มาช่วยหน่อย นอนลงบนเตา
Oh no!
อะไรนะ กล้าดียังไงมาปฏิเสธฉันเนี่ย ไม่มีทาง นอนซะ และก็อย่าขยับด้วยนะ เราต้องค่อยๆทำอย่างระมัดระวัง ใกล้จะเสร็จแล้วอดทนไว้นะ เรียบร้อย
Okay.
ทีนี้ก็มาทาสีกัน มินเนี่ยนมีจัมสูทสีฟ้า และก็มีแว่นตาเล็กๆ และตัวของมันก็เป็นสีเหลือง มันง่ายมาก กลับด้าน เรียบร้อย อีนิดทำอะไรอยู่นะ กำลังไปได้สวยเลย แค่ต้องระบายสีด้วยแป้งสีสีเท่านั้น เริ่มจากแป้งสีฟ้า และจากนั้นก็เป็นสีเหลือง และก็แป้งปกติเล็กน้อย สุดยอด มินเนี่ยนของฉันออกมาสวยมากเลย จริงด้วยมันสวยมากติง มาช่วยแผนชั่วร้ายของฉันกัน ไปตรงนู้น เพิ่มไฟที่เตาของอินิก เราต้องการให้แพนเค้กของเธอไหม้คาเตา ครูพร้อมดูผลงานของพวกเธอแล้ว เวนส์เดย์ สร้างสรรค์มาก ฉันชอบแนวทางนี้นะ อีนิดและเธอล่ะ กลับด้านเลย มันลำบากมากเหรอเกิดอะไรขึ้น เอาไม่นะ แพนเค้กของฉันติดอะโอ้เอ้ย หล่นใส่หน้าเลยขาดแล้วด้วย นี่มันไม่ได้เลยครูไม่สามารถให้รางวัลแก่เธอได้ เวนส์เดย์ชนะแล้ว เอารางวัลที่หนักอึ้งของเธอไปซะ ถามจริง ฉันเป็นแฟนตัวยงของมินเนี่ยนนะ สาวๆ เสร็จหรือยัง ครูเอารางวัลใหม่ของพวกเธอมาแล้ว ปืนยิงฟองสบู่ มันจะสร้างฟองสบู่ที่สวยงามนับล้านฟองแค่กดคลิกเดียว พวกเธอต้องอยากได้มันแน่นอน ทีนี้ก็ได้เวลาสร้างสรรค์ผลงาน สวยจังเลยอะน่ารัก เวลาเริ่มเดินแล้วล่ะ เริ่มจากตรงไหนดีก่อนนะ ฉันต้องวาดให้ดีกว่า ด้วยแป้งสีดำ ก่อนอื่นมาวางโครงร่าง ของปืนกัน และมันจะเป็นของฉันในอนาคต แค่นี้ก็เท่แล้วล่ะ หวังว่าครูจะชื่นชมในความพยายามของฉัน ใส่สีให้ทั่ว และก็เพิ่มรายละเอียด เท่านี้ก็จะเรียบร้อย และฉันต้องการแป้งสีสีเหมือนกัน ฉันจะทำปืนยิงสบู่สุดน่ารัก ฉันจินตนาการได้แล้วฟองสบู่มากมาย และเยอะมากจนฉันจมอยู่ในนั้นนะ มันนุ่มและก็นิ่ม เยี่ยม อินิดเป็นอะไรนะ โอ้ฉันมัวแต่ฝันกลางวัน แต่ว่านี่มันใช้ได้เลยนะ ไอเดียแล้วมันดูเหมือนฟองสบู่เลยอะทีนี้ฉันแค่ต้องวาดปืนเท่านั้น งานนี้สบายมาก พอวาดปืนเสร็จแล้วก็ได้เวลาลงสีกัน อีกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว กลับด้าน ยูฮูฉันทำเสร็จทันเวลาพอดี สาวๆเวลา แค่ต้องกลับด้านค่ะ อีกนิดเดียวเท่านั้นก็จะได้แล้ว ติงต้องการอะไร เออก็ได้ เธอช่วยสิ เอออะไรกันเนี่ย ไม่ตลกเลยนะเวนส์เดย์ ขอโทษค่ะ อีนิดเป็นยังไงบ้าง โอ้ น่ารักจังเลยนะ อีนิดเธอชนะแน่นอน รับรางวัลของเธอไป เย้ ทีนี้ฉันสามารถสร้างฟองสบู่เยอะๆได้แล้ว ฟองสบู่เต็มไปหมดเลย เมืองทั้งเมืองเต็มไปด้วยฟองสบู่ เธอทำอะไรเนี่ย ช่วยด้วย